ม่วนหลายเด้อถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทางภาคอีสานกันคักหลาย กับกิจกรรมแซ่บซิ่งอีสานตลาดแตก ซึ่งม็อกคุณนาทรีโอร่วมกับสบายดีทีวี ช่องเพลงฮิตอันดับหนึ่งของเมืองไทย ได้นำสุดยอดมหกรรมลำซิ่งครั้งใหญ่ ไปมอบความมันและความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องคนมักม่วนณลานหน้าบิ๊กซีอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านมา โดยได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ผู้ใจดีอย่างม็อกคุณนาทรีโอที่นำทั้งเกมสนุกๆและของรางวัลไปแจกกับแฟนเพลงของเราอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังนำทัพศิลปินอีสานที่ดีที่สุดของค่ายเพลงอาสยาม อย่างหมอลำสาวเสียงเด่น เดือนเพ็ญอำนวยพรอาสยาม
ฉันอาจสวยไม่สู้ใครเขา ความใสความสาวก็ให้เธอไปแล้วในเมื่อวาน ช่วยบอกตอบแน่รักแท้แปลว่าอะไร จากโลกไม้ที่สัตว์ในหัวใจอายนั้น อยู่ร่วมกันมานับเวลาก็นานแสนนานประคองความรักร่วมกันเพื่อวันที่ดีของเรา
แมนมณีวันอาสยาม ซึ่งปะทะกับนุชวิลาวันอาสยาม
ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ความห่วงหาไม่ทั่วใจ ความคิดถึงก็เลยห่างไกล ไม่มาถึงหัวใจ สักที
พอแล้วพอที่คำว่าเสียใจ ประโยชน์อะไรเมื่อเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา มีแต่จะช้ำจะเจ็บเพราะคนอย่างเขา ทางเดียวคือเอาหัวใจของเรากลับมา
โอพจนาอาสยามปะทะกับโบดำลำซิ่งอาสยาม
หักมาแล้วสามหนอยากมีเด็กคนที่สี่ยังหาเบิดเดือนเบิดปีหาคนที่สี่บ่มีจ้าเดือน
บ่เสือบ่เสือดอกพี่หาคนที่สี่มาแล้วเท่าใดหลายคนจนนับบ่ได้ไปเสียงไว้ใส่จำไว้บ่พี่
บ่มีบ่มีหาคนที่สี่หายากคักแท้ยังหาจนเมื่อยแอแลหน้าดำหน้าแลเบิดมือเบิ เป็น
และคู่จิ้นฟินเวอร์เวอร์เบิ้ลปทุมราชอาสยามควงคู่มากับธัญญาอาสยามค่ะ
โทษคนดี งอนพี่ทำไม
แค่น้อยใจผู้ชายนิสัยกันลอน
พี่ผิดสัญญา จึงมาว่าวอน
ไม่หายงอนหากพี่ไม่มีดอกไม้
การดีดพิณ จักน้อยเบิ้ลสิปีนขึ้นไปเทิงดาดฟ้าแล้วกระโดดลงมาดีดพิณในเบิ้งครับผม เชอะเชอะเชอะ
แฟนที่หนาแน่นช่วยเป็นแรงใจ ฝากเราเอาไว้เหมือนกับธัญญา อาสยาม ขอบคุณมากมายแฟนหญิงชายที่ติดตาม
สบายดีทีวี เราจะนำพาความแซ่บซิ่งที่สุดแสนจะอลังการงานสร้าง ทั้งแสงสีเสียงอย่างนี้ ไปมอบความม่วนความมัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทางภาคอีสานของเราได้ม่วนกันอย่างต่อเนื่อง แต่จะเป็นที่ไหนนั้น แฟนเพลงสามารถติดตามกันได้ทางช่องสบายดีทีวีนะคะ
สนับสนุนโดย กาแฟมอคโคนาทริโอที่ไหนความสุขไม่อั้นไลปอนเอฟมะกรูดสูตรใหม่ Extra Clean เหนือกว่าเดิม ขจัดคราบมัน ขจัดกลิ่นคาว ประกันอุบัติเหตุไทยสมุทรใจกว้างเต็ม max จากไทยสมุทรประกันชีวิต ตู้เติมเงินออนไลน์ AJ เติมสบาย ง่ายทุกการจ่ายสบายทุกการเติมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่อืด โดนัทคอลลาเจน ราคาถูกเพื่อคนไทยสุขภาพดี สุดยอดสินค้าขายดีอันดับหนึ่ง K099 โกโก้คาราโอเกะ CJB TV Home Shopping ผงซักฟอกโปร คราบกระจุย หมองกระเด็น เหม็นกระเจิง คราบหนักที่ว่าแน่ยังแพ้มือโปร Ford Ranger แกร่งเพื่อทุกคน วีกิฟทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย โฮมี่ ขนมปังกรอบตาโฮมี่ อิ่มทุกที่อร่อยทุกเวลา และกระซอยเอ็กตร้า300 อร่อยมีคุณค่า มีกรดอะมิโนจำเป็น True Move H 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H